ดังนั้นเวลาเราทำอกุศลกับใครคนที่ได้รับก่อนคือตัวเอง จำไว้ตรงนี้พระพุทธเจ้าจึงบอกว่า เวลาอกุศลเกิดในใจต้องรีบดับให้ไวที่สุดเพราะเรากำลังได้ภพอันเป็นอบาย และผู้ที่จะไปเกิดตรงนั้นคือเราเอง เพราะเวลาใครคิดอกุศล โยมไม่ได้คิดอกุศลเพื่อนโยมคิดอกุศลโยมต้องไปเกิดในอบายเหมือนเขาไหม ไม่เกี่ยว ก็ใครคิดคนนั้นก็รับไปสิจริงไหม อ่าคนนั้นคิดโยมได้รับยุติธรรมไหม ไม่ยุติธรรมไม่เกี่ยวกันถูกต้องไหม ทุกครั้งที่เขาเขาคิดคือเขาสร้างกรรมใช่ไหม อ่าเป็นมโนกรรมใช่ไหม พระองค์บอกมโนกรรมแรงที่สุดเห็นนะอ่า ทุกครั้งที่เขาคิดคือเขาสร้างกรรมเขาสร้างภพถูกต้องไหม โยมสามารถดึงความคิดของคนข้างๆโยมออกมาได้ไหม ไม่ได้ มีใครในโลกดึงความคิดของคนอื่นออกมาได้ไหม ไม่ได้ มีพิธีกรรมใดๆที่จะดึงความคิดของเราให้หมดจากอกุศลได้ไหม ไม่ได้ ดังนั้นบุคคลใดในโลก จะ แก้กรรมหรือทำให้โยมสิ้นกรรมได้ไหม ไม่ได้ เพราะโยมคิด บุคคลคิดถึงสิ่งใดดำริถึงสิ่งใดเนี่ย คือภพใหม่เกิดกรรมเกิด ดังนั้นการจะแก้กรรมสิ้นกรรมคนอื่นแก้ให้เราได้ไหม ไม่ได้ อ่า จำไว้ดีๆเพราะเรารู้จักเรื่องของกรรมแล้ว ว่ากรรมคืออารมณ์ของเรานั่นเอง ดังนั้นเวลาเราจะแก้กรรมโยมต้องแก้เองถูกต้องไหมอ่า อกุศลเกิดขึ้นกับเราเราต้องทิ้งเองถูกต้องไหมเออ ไม่ใช่ให้คนอื่นมาทิ้งแทนเรานะ แล้วเราก็ทิ้งแทนคนอื่นไม่ได้ด้วยใช่ไหม แต่สอนได้บอกได้ใช่ไหม บอกให้เขาอยู่กับลมหายใจให้เขาละความเพลินทิ้งอกุศลเห็นโทษของอกุศล แล้วเจริญกุศล รู้ลมหายใจเข้าไว้ สร้างความดีรักษาศีลห้าถูกต้องไหมนั่นแหละ ดังนั้น วิธีในการแก้กรรมดับกรรมสิ้นกรรมก็คือ อริยมรรคมีองค์แปด พูดย่อเหลือสามคือศีลสมาธิปัญญา พูดย่อเหลือสองคือสมถะกับวิปัสสนา เหลือหนึ่งเดียวคืออานาปานสติ ดังนั้นถ้าอยากจะแก้กรรมสิ้นกรรมหมดกรรม ดับกรรม ให้กับตัวเอง เจริญอานาปานสติ อยู่บ้านทำได้ไหม อยู่ที่ทำงานทำได้ไหม จำเป็นไหมไปวิ่งหา เจ้าพ่อเจ้าแม่คนศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจำเป็นไหม จำเป็นต้องประกอบพิธีกรรมใดๆไหม ประกอบพิธีอยู่กับบ้านเจริญอานาปานสติ นั่งในห้องเงียบๆนั่นโคนไม้นั่นเรือนว่าง พวกเธอทั้งหลายจงทำความเพียรเผากิเลส อย่าเป็นผู้ที่เดือดร้อนใจในภายหลังเลย เห็นนะ นี้เป็นอนุสาสนีของเราสำหรับพวกเธอทั้งหลาย พระผู้มีพระภาค สอนให้เราปรารภความเพียร วันหนึ่งนานไหมให้ทำนานไหม พระเจ้าขอเรา นานเท่าไหร่ที่พระองค์ขอให้เราทำ ลัดนิ้วมือ ลัดนิ้วมือแค่นั้นเองโยมสละให้ได้ไหม ได้ไหม ได้นะวันหนึ่งเนี่ยลัดนิ้วมือโยมถ้าจำไม่ได้ก็แย่แล้วนะ เออ จากพระสูตรอะไร จากพระสูตรที่พระองค์บอกว่า ถ้าภิกขุ เจริญอานาปานสติ แม้ชั่วการเพียงลัดนิ้วมือ เรากล่าวว่าเป็นผู้ไม่เหินห่างจากฌาน ทำตามคำสอนของพระศาสดา ปฏิบัติตามโอวาท ไม่ฉันบิณฑบาตของชาวแว่นแคว้นเปล่า จะป่วยกล่าวไปใหญ่ถึงเมื่อกระทำให้มากซึ่งอานาปานสตินั้นเล่า ยิ่งมากยิ่งดี แต่น้อยๆขอแค่หนึ่งวันเนี่ยหนึ่งลัดนิ้วมือ แค่ลัดนิ้วมือ และแนะนำให้พวกเรา ทำวันละกี่เวลา สามเวลา เช้ากลางวันเย็น เหมือนแม่ค้าชาวร้านตลาด จัดแจงการงานอย่างดีที่สุดในเวลาเช้า จัดแจงการงานอย่างดีที่สุดในเวลากลางวันและเวลาเย็น ลัดนิ้วมือเช้าลัดนิ้วมือกลางวันลัดนิ้วมือเย็นสละได้ไหม ได้นะ ขอให้นำไปประพฤติปฏิบัติ แล้วชีวิตโยมจะดีขึ้น และเมื่อชีวิตโยมดีแล้ว หรือเรารู้แล้วว่าความทุกข์ดับไปได้ ช่วยแนะนำคนอื่นด้วย เพราะเขาก็ยังมีความทุกข์ไม่น้อยไปกว่าเราถูกต้องไหม อืมนั่นแหละแนะนำบุคคลที่ เขาฟังเรา ญาติสาโลหิตหรือคนที่เรารัก อยากให้เขาได้สิ่งที่ดีที่สุดไปในชีวิต แนะนำคนรอบๆข้างก่อนคนที่เรารักก่อน แล้วค่อยๆขยายวงออกไป แต่ใครมีเหตุปัจจัยที่จะขยายได้กับคนหมู่มาก ก็ทำ เราเป็นผู้ใหญ่บ้าน เป็นกำนัน เป็นนายอำเภอ เป็น ผู้อำนวยการโรงเรียน เป็นผู้นำชุมชน ผู้นำหมู่บ้าน เราเปิดเสียงตามสายในหมู่บ้านได้ เราประชุมลูกบ้านได้ เราประกาศคำของตถาคตได้ คำของพระศาสดาของเรา เราชักชวนมหาชนไปในทางเจริญ ไม่ใช่ชักชวนไปในทางเสื่อมใช่ไหม มีแต่ความเจริญเข้ามาสู่สังคม ทั้งตนเองแล้วก็ผู้อื่น สังคมก็เป็นสุข เราก็เป็นสุข เพราะนั้นประเทศชาติก็จะมีแต่สิ่งดีๆ ถูกต้องไหม นั่นแหละ ขยายไป เรื่อยๆ เชื่อมั่นในบารมีพระพุทธเจ้าว่า พระองค์ตรัสว่า คำของตถาคต ยิ่งเปิดเผยยิ่งรุ่งเรือง ปิดบังไว้ไม่รุ่งเรือง อย่าปิดบังคำตถาคต เปิดเผยไป ไม่ต้องไปกลัว อย่าไปอายที่จะทำความดี อย่าไปอายที่จะเปิดเผยคำที่บริสุทธิ์บริบูรณ์ดีแล้วสิ้นเชิง โยมต้องอายที่จะกระทำความไม่ดี อายที่จะพูดไม่ดี นี้ต่างหากที่ควรอาย วันนี้สังคมเราไม่ค่อยอายในการพูดมิจฉาวาจา เราไม่อายในการพูดโกหก พูดยุยงให้คนแตกกัน พูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อ แต่เรามาอายในการพูดดี สัมมาวาจา ใครพูดดีใครทำดี โอ้ยจะไปเป็นมหาแล้วมั้งเนี่ย จะบวชแล้วมั้งเนี่ย จะไปเป็นชีแล้วมั้งเนี่ย เรากระแนะกระแหนกัน เราเบียดเบียนกันด้วยวาจาแทนที่จะส่งเสริมกัน สรรเสริญคนทำความดีพูดดี เห็นใครพูดดีต้องสรรเสริญ ต้องน้อมมาทำ ส่วนใครยังไม่ดีเราก็ไม่ไปว่าเขา แต่เราจะสัลเลขธรรม คือน้อมเข้ามาในตัวว่า เห็นผู้อื่น ทำไม่ดี เราจะไม่ทำอย่างนั้น เห็นผู้นั้นพยาบาทเราจะไม่พยาบาท เห็นคนอื่นเบียดเบียนเราจะไม่เบียดเบียน เห็นคนอื่นพูดคำหยาบเราจะไม่พูดคำหยาบ เห็นเขาพูดเพ้อเจ้อเราจะไม่พูดเพ้อเจ้อ เราจะเอาสิ่งนั้นที่เราสัมผัสเห็นมาสอนตัวเราว่าเราจะไม่ทำอย่างนั้น เราก็ต้องไม่ต้องกระทบกับใครใช่ไหม อ่า ไม่ไปเบียดเบียนใคร เห็นนะ ธรรมะนี้พระองค์เรียกสัลเลขธรรม ธรรมะเป็นเครื่องขูดเกลา แม้เธอจะอยู่ในฌานหนึ่งสองสามสี่ พระองค์บอกว่าเธออย่าคิดว่าเธอกำลังอยู่ด้วยวิหารธรรมอันเป็นเครื่องขูดเกลานะ ยัง เธออยู่ด้วยวิหารธรรมอันเป็นเครื่องอยู่เป็นสุขเท่านั้น แต่ถ้าเธอมาทำสัลเลขธรรมเนี่ยเธออยู่ด้วยธรรมะเครื่องขูดเกลา เห็นนะ ดังนั้นถ้าต้องการขูดเกลากิเลสทำอย่างนี้ ทีนี้ถ้าโยมเป็นผู้นำชุมชนเนี่ยโยมสอนแค่นี้ง่ายๆ ท่องทรงจำปฏิจจสุบาทแค่นั้นเอง สวดสาธยายแค่นี้ ไม่ถึงห้านาทีเสร็จแล้ว บทเดียวทรงจำให้ได้ให้มั่นคง เพราะเป็นบทอะไรที่พระพุทธเจ้าของเราสาธยายด้วยพระองค์เอง ศาสดาเราเวลาจะสาธยายธรรม พระองค์สาธยายปฏิจจสมุปบาท ธรรมะที่พระองค์ตรัสรู้ เหตุเกิดความตายเหตุดับความตาย